สวัสดีครับอยู่กับช่อง YouTube รถดั้มสวยๆจารัตครับ สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทั่วประเทศไทยครับผม <laughs> ทั่วแคว้นแดนอีสานแดนประเทศไทย อ่ะสวัสดีไปทางเพจรถขุดเมืองบุรีรัมย์ทุกๆท่านด้วยครับ โอ้ วันนี้เสริมทัพครับเสริมทัพ มาแล้วครับนำทีมโดยเจ้ายักษ์ โอ้โห ตามมาด้วย ร็อกกี้อินดี้สายจวด เล็กสจวดครับ ขับโดยเล็กสจวด เอาปั๊มลมมาด้วยเลยครับ เพื่อความสะดวกสบายของทีมงาน เอาไว้เป่ากรองเป่าหม้อน้ำครับ ไม่ต้องวิ่งไปเป่าที่ ร้านปะยางครับ วิ่งเลยไหม จอดบ่ โน่นไปจอดตรงโน่นเหรอ น้องนนท์จะไปทำธุระที่บ้านครับ เราน้อย สายดันครับวันนี้ อ่า มีเพื่อนแล้วมีเพื่อนแล้ว เอออาจารย์โอทักทายทีมงานครับ ว้าร็อกกี้ปะทะร็อกกี้แล้วงานนี้ครับมาชมความมันได้เลยวันนี้ ยังสวยเหมือนเดิมครับสีสัน เมื่อวานได้คนละห้าสิบสามเที่ยวครับ ว้าเรา กระเทกเอากระเทกเอาเลย เหมือนน้ำปากนกแก้วมันไม่ค่อยมันไม่งับนะฝั่งหนึ่งอะ ยะ จานโอโตเตรได้ไงวะ โองับแล้ว
ยินสวิตแกนั่นแหละ
ฮะ
เห็นสวิตแก
มันอยู่ตรงไหน ฮะ
นี่เลย
เออผมก็หาทำไมมันมันไม่ติดวะเตรอะ อ๋อ
ดังเองนะ ของฝาก
โอ้สามคันพอดีเลยทีนี้ จอดรอนิดหน่อยครับ จวดเลยตาทงจวดเลย โอ้ฝุ่นเยอะ อ้าว เที่ยวแรกแห้งหมานยินดีต้อนรับ ร็อกกี้อินดี้สายจวดครับเข้าสู่ ทีมงานโทนหนึ่งครับ หวนมาเจอกันอีกครั้งครับ หลังจาก หยุดงานหน้าฝนแล้วก็ ไป เก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับเกี่ยวข้าว วันนี้ก็ เข้าสู่สังกัดเหมือนเดิมครับ เที่ยวแรกแห้งหมานมันหมานมันหมานปีนี้ โอ้ พี่ดิดจัดเต็มเลยอะ จัดหนักจัดเต็มครับ ตีท้ายนะทุ่ง ตึงเออ เออนั่นแหละนั่นแหละ เราบอกสบายมากมาเลย ดันทันอยู่แล้ว อู้ จัดเต็มครับ <laughs> โอ้พูดเลย แม่ เอ๊ะเต้นในเราเลยทำไมไม่ขยับออกหน่อยฮะ วันนี้ฝั่งนี้จบแน่นอนครับฝั่งนี้ นี่จ่ายตัวเลย ตอนถอยไปก็จ่ายหนึ่งรอบ ใส่ดินเสร็จออกมาก็จ่ายอีกช่างหนึ่งใบนะ <laughs> โอ้เสียงไหม นี่ โอ้ ยังแรงเหมือนเดิมครับควันก็ยังดำเหมือนเดิม ยกเลยยกเลย โอ้ยเล็กถอยได้ฝีมืออยู่ดิล่ะ นี่เราดันสบายเลยแบบนี้ อ้าวเที่ยวแรกครับ มัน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  คำคูณคำคูณงานหลายๆ งานเข้ามาเรื่อยๆไหลมาที่มาครับ เจ้าม้าขาวอันนี้จอดครับ จอดไปทำธุระครับ อู้ พี่ดิดจัดเต็มเลยอ่ะ จัดหนักจัดเต็มเลยครับ อ่าพอดีแหละ วนพอดีเลยสามคัน มันจะเทไกลไปเรื่อยครับเพราะว่าจะเทไปนู่นนะ เททำถนนไปนู่นเลย ไปน่าจะเกือบถึงวัดเลยครับ อีกพี่โออีกอีกอีก อีก ห่วย โอ้ยคือเฝ้าจอดแท้ ถอยได้อีกนั่นน่ะ เราบอกเซ็งเลยโอ้จานโอนี่ ถอยเยอะกว่านี้หน่อยก็ไม่ได้ <laughs> อู้ สี่ตักอุ้มครับ โอ้ มาดูสี่ตักอุ้ม พูนขนาดเลยอ่ะ นี่ ไม่ต้องเปิดประตูเลยทอทงครับ หยอดใส่กระปุกอย่างเดียว มันจะปลิวหายไหมล่ะ โอ้โหน้องๆงานเหมาเลยอ่ะ อีกตักหนึ่งนู่นแหละ ยันจงอางเลยแหละ ก็ ถือว่า จานโอกับเล็กสจวตก็ได้มีงานทำตลอดนะครับ หน้าเก็บเกี่ยวผลผลิตก็พากันขับรถเกี่ยว เกี่ยวข้าวเสร็จได้ขึ้นรถดำต่อเลยครับ ถือว่าถือว่าลงตัวเลยนะครับถือว่าลงตัว อ่ะไม่ ไม่ว่างงานนะครับ ถือว่าโอเคเลย ไป โอ้ หล่นไหมน่ะหล่นไหมน่ะหล่นไหมน่ะ หล่นไหมหล่นไหม ตุบโอ้ ตัวเล็กตัวตัว อ่ะแกติดลายเคปล่ามาก็ดูสวยดีนะ โอเคครับ ก็ ยินดีกับจานโอกับเล็กสจวดด้วยนะครับ ลงจากรถเกี่ยวมาก็ได้มาขับรถดั้มต่อเลย มีรายได้ต่อนะครับ ถือว่าไม่ว่างงาน สำหรับบางท่านบางคนก็ บางคนก็หางานทำนะ บางคนอ่ะช่วงนี้ก็กำลังหารถขับนะครับ แต่ค่อนข้างจะหายากนะจะบอกให้ เพราะว่าถ้าเราไม่เคยขับกับทีมงานประจำนี่ บางทีอาจจะหายากหน่อย อย่างพวกจานโอเล็กสจวดเขาเคยอยู่กับผมประจำ อยู่ทีมงานประจำครับ ว่างเว้นจากหมดฤดูเกี่ยวข้าวเขาก็ จองตัวไว้เลยครับ ให้ขับรถดำต่อเลย หมดหน้ารถดำหน้าฝนก็ ลงไปขับรถเกี่ยว โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ ยินดีกับเล็กสจวดกับจานโออีกครั้งครับ อ่ะลาทุกท่านเท่านี้แล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม